มาขอเดิมใหม่ ไอ้ควาย อ้างเหี้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ตอนนี้กำลังเซียนแล้วนะฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ยเหี้ย หลุมนี้ลงได้ปะวะหรือว่าลงเฮ้ย ตั้งหัวแม่งดอกไม้ไฟนะฮะแต่วันนี้เราจะรีบไปกันดีกว่า โอเค บอกเลยนะฮะถ้าไม่มีจอยในเกมนี้จะเป็นเหี้ยอะไรที่เล่นยากมากในโทรศัพท์นะฮะ ไปสิ ผมจะรีบไปแล้วนะครับแบบว่า อยากลองแบบสปีดดูนะฮะ พอไม่ได้เล่นนานนี่ ฝีมือตอนเมื่อตอนเด็กๆนี่ไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าตอนเด็กก็ไม่มีฝีมืออยู่แล้วนะฮะพอตอนโตมาเล่นคือเหี้ยแม่งยากจังวะ ตอนเด็กกูเล่นได้ไงวะเนี่ย ตอนเด็กนี่เคยไปถึงหัวหน้าเลยนะครับ แต่ช่างแม่งตอนนี้มันคนละตอนกัน ตึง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  ตึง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  ตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงเฮียเกือบล่วง ตึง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  ตึงตึงตึง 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 ตึงตึงตึงอ่าฮ่ากูกลับมาแล้วไอ้สัตว์ กูเจอกูหน่อย รอบนี้กูจะฆ่ามึง กูมาพร้อมกับปืน ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดก ตกจังเลยเฮีย เฮ้ยโอ้โหเย็ดแม่ แม่ไม่มีเฮียอะไรให้กูเลย มึงใจดีเกินไปละ ไม่ลงได้ปะวะ เฮ้ยมาอีกแล้ว เออ มันน่าจะมีเห็ดหรืออะไรซ่อนอยู่นะฮะ แต่ไม่มีควยอะไรเลยนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เฮ้ย อืม อืม ขอบคุณพระเจ้า มันเหมือนกับว่าตรงนี้มันจะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยช่างแม่ง ไปดีกว่า ตึงตึ๊ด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  อ๋อ ยิงไม่ได้นี่หว่า ลืมไป เฮ้ย โอ้ย เหี้ย แม่งตาย เอ้า ไอ้เหี้ยเสียงนี่แม่งแหลกเหลือเกิน <coughs> จังหวะผมจะผ่านด่าน เอ่อ รอบสุดท้ายนะฮะ จังหวะกูจะผ่านไอ้ตัวเหี้ยนี่ได้นะฮะ ไอ้เหี้ย นี่มันกุดตีนนะ ตัวเหี้ยนี่ ไปแล้วพ่องตาย